ใบนี้เป็นกระเป๋าใส่เครื่องสำอางนะคะ นี่นะคะ ลายซีนะคะ สีน้ำตาลกาแฟนะ อ่า นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะ ด้านในเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย ช่องโล่งๆเลย ไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็มีช่องเล็กๆตรงนี้ อุ้ยร่วง ใส่บัตรใส่ป้ายละไอใส่บัตรใส่อะไรก็ได้นะคะ มันก็เป็นกว้างๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดให้นะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจนะ ทรงเขาจะเป็นทรงสามเหลี่ยมนะคะ นี่แบบนี้นะ ตูดเขาจะบานๆหน่อย อ่า ความยาวเขานะคะ ประมาณแป๊บหนึ่ง ความยาวเขาประมาณหกนิ้วครึ่งนะคะ เกือบเกือบเจ็ดนิ้วนะ แล้วก็ความสูงเขา ประมาณสามนิ้วครึ่งนะคะ ประมาณสามนิ้วครึ่ง แล้วก็ ตัวฐานกระเป๋าเขาประมาณสามนิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะ